โอ้ เดี๋ยวถังน้ำเจ้าจะปลิวเด้อครับ
อืม ไปกลัวทางน้ำก็ไปอยู่ข้างถนนนี่
<laughs> ไม่ใช่ว่าแซงเขาถังน้ำ <laughs> เจ้าของ <laughs> ล่วงนี่โอ้ ไม่คุ้ม โอ้ ธงอะไรครับนั่นนะลูก ละอองมาแล้ว พายุเข้าคืนนั้นน่ะ จงตรงอันเนี้ย ป้ายมันหักเลยไหม พระพิฆเนศก็ไม่คุ้มครองป้ายเลยเว้ย ป้ายหักเลย
พี่กันเนกันหนี